ฉอดสายทิพย์รับกดดันคว้านิยายออนไลน์ เก้าร้อย ล้านวิว Pit Babe สร้างเป็นซีรีส์จีบปีเตอร์ นพชัยนั่งแท่นผู้กำกับการบอยเลิฟครั้งแรก ฉอดสายทิพย์ วันที่ เจ็ด สิงหาคม หกสิบหก ที่ DAD Studio Bangkok ฉอดสายทิพย์มนตรีกุล ณ อยุธยา ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Chief Executive Officer CEO บริษัท CHANGE สองห้าหกหนึ่ง และปีเตอร์นพชัย ชัยนามผู้กำกับให้สัมภาษณ์หลังมาร่วมฟิตติ้งนักแสดงในโปรเจกต์ Pit Babe The Series ถามถึงโปรเจกต์ Pit Babe The Series ที่หลายคนตั้งตารอคอย ฉอด วันนี้เราก็มาฟิตติ้งกันจริงๆ ทำงานกันมาจะเป็นปีแล้วตั้งแต่การที่ได้เรื่องมา คัดเลือกนักแสดงทำเวิร์กช็อปจนได้ผู้กำกับแล้วล่าสุดก็เพิ่งได้นักแสดงมาใหม่อีกคนหนึ่ง สำหรับ Pit Babe เป็นนิยายออนไลน์ที่มียอดวิวสูงมาก เท่าที่อัปเดตล่าสุดเกือบจะ เก้าร้อย ล้านวิวแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะได้รับความสนใจเป็นอย่างสูงมาก เราก็เลยได้มาทำเป็นซีรีส์ซึ่งอยู่ในโปรเจกต์ของ Change สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด Original แล้วก็เป็นบอยเลิฟเรื่องแรกของ CHANGE สองห้าหกหนึ่ง เรียกว่าเป็นโปรเจกต์ที่พวกเราตื่นเต้นมาก Pit Babe เป็นเรื่องราวของแก๊งนักแข่งรถ ไม่ว่าจะเป็นนักแข่งรถที่เป็นซูเปอร์สตาร์ นักแข่งรถที่มีความฝันที่อยากประสบความสำเร็จในอาชีพ แล้วก็มีเรื่องราวสนุกสนานต่างๆ ต้องบอกว่าเป็นบอยเลิฟที่มีเส้นเรื่องที่แข็งแรงและสนุกมาก นอกจากความตื่นเต้นแล้วยังมีความกดดันด้วยไหม เนื่องจากฐานแฟนนิยายเยอะมาก ซึ่งอาจจะมีความคาดหวังในจินตนาการของแต่ละคนเอาไว้ ฉอด เวลาที่ทำงานก็กดดันทุกเรื่องอยู่แล้ว ถ้าไม่โดนคนอื่นกดดันก็กดดันตัวเอง ยิ้ม แน่นอนว่าในขณะที่เป็นนิยายออนไลน์แล้วมีคนอ่านเยอะขนาดนี้ แน่นอนที่ต้องมีความคาดหวังหรือมีจินตนาการกับเรื่องราวไปต่างๆ ซึ่งจินตนาการเหล่านั้นก็คงจะมากน้อยต่างกันไป แต่โดยหน้าที่ของพวกเราทีมงานแล้วก็คือเต็มที่ที่สุด ต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้เป็นนิยายออนไลน์ที่ประทับใจมากๆ เพราะว่าไม่ได้เคยคิดว่าจะทำบอยเลิฟมาก่อนเลย แล้วก็มักจะมีคนถามว่าทำไมถึงสนใจเรื่องนี้ คำตอบของเราก็คืออ่านแล้วประทับใจจริงๆ ซึ่งประทับใจไม่แพ้คนอ่าน เก้าร้อย ล้านวิวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็คงจะตั้งใจทำมันออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อยู่แล้ว ในส่วนของผู้กำกับคือปีเตอร์นพชัยหลายคนว้าวมากจีบมาได้ยังไง ฉอด เราใช้เวลานานมากกับเรื่องราวของผู้กำกับ ต้องยอมรับว่ามีการลองคุยลองหากันมาอย่างมากมาย ในที่สุดต้องบอกว่าโชคดีมากๆและต้องขอบคุณมากๆจริงๆที่คุณปีเตอร์ยอมมาร่วมงานกับพวกเรา แล้วก็เปิดใจที่จะกำกับซีรีส์วาย ปีเตอร์ ถามว่าตัดสินใจยากไหมกับการมากำกับเรื่องแนวนี้ ผมว่าอะไรที่เราไม่เคยทำมันเป็นความท้าทายที่เราจะสนุกไปกับมันในมุมที่เราไม่เคยเห็นไม่เคยอ่านมากกว เอาส่วนว่าทำการบ้านหนักแค่ไหนในการที่จะต้องถ่ายทอดซีรีส์แนวนี้ออกมา ทุกวันนี้ยังพยายามอยู่ครับ หัวเราะ มันเหมือนเขามีโลกของเขาซึ่งเราก็ต้องพยายามทำความเข้าใจให้ได้มากที่สุดว่ามีมุมมองแบบไหน แล้วหลายๆเหตุการณ์มันก็ค่อยๆนำมาสู่ภาพที่ชัดเจนของแต่ละคาแรคเตอร์ น้องๆทั้งสิบสอง คนก็ช่วยกันประกอบร่างจนเราก็เริ่มเห็นเขาร่างของแต่ละคนชัดเจนขึ้น ตัวละครในโลกนิยายพอต้องออกมาเป็นนักแสดงจริงๆในซีรีส์ต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรเยอะไหม ฉอด มีบ้างนะคะ เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เขียนเอาไว้ในนิยายมันอาจจะไกลเกินกว่าความเป็นจริง อีจะเป็นไปได้แล้วเรื่องนี้อาจจะมีความโอเมก้าเวิร์สจักรวาลสมมุติรูปแบบหนึ่งด้วย ซึ่งใครถ้าติดตามซีรีส์วายก็จะรู้ว่าโลกของโอเมก้าเวิร์สนั้นมันก็จะมีความพิเศษอะไรของเขาอยู่ เพียงแต่ว่าเราก็คงนำบางส่วนมาใช้ให้เป็นประโยชน์กับความสนุกสนานในเรื่องนี้ แล้วก็ตัวละครแต่ละตัวนั้นมันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับเวลาที่เราทำละครจากนิยายทั่วไป มีการปรับบ้างอะไรบ้างแต่เรื่องนี้ถือว่าปรับน้อยมากถ้าเทียบกับทุกเรื่องที่ผ่านมา หมายถึงว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพียงแต่ขยับนิดหน่อย เพราะว่าอย่างที่บอกเราก็อยากให้คนที่อ่านนิยายออนไลน์เก้าร้อย ล้านวิวนั้นมีโอกาสได้ไปตามจินตนาการของเขาให้ได้มากที่สุดด้วย หนักใจแค่ไหนในการมากำกับ ปีเตอร์ ผมว่าผมตื่นเต้นมากกว่าที่รอจะเห็นว่าแต่ละคนจะทำออกมาเป็นยังไงบ้าง ส่วนความกดดันก็เหมือนอย่างที่พี่ฉอดบอกว่ามันต้องมีอยู่แล้ว แต่ผมพยายามคิดในอีกมุมหนึ่งมากกว่า เอาแรงกดดันมาเป็นแรงผลักทำให้มันสนุก หมายมั่นปั้นมือกับน้องๆทั้งสิบสองคนแค่ไหน ฉอด หวังอยากให้พวกเขาประสบความสำเร็จค่ะ เพราะทุกคนตั้งใจกันมากจริงๆ ยังไงก็ขอฝากน้องๆ นักแสดงหน้าใหม่และ Pit Babe The Series เอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งจะได้ดูกันในเดือนพฤศจิกายนนี้ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และสามารถดูย้อนหลังได้ที่อีกิยี่เรียกว่าเป็นงานดีๆ อีกงานหนึ่งที่รวบรวมความตื่นเต้นของพวกเราทุกคนเอาไว้ ตั้งใจกันมากแล้วก็ใช้เวลาอันยาวนานมาก เรียกว่ามากที่สุดตั้งแต่ทำงานมาก็ได้ อยากให้ดูกันอย่างมีความสุข และประทับใจที่สุดกับงานของเราค่ะ